ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พามาชมที่เด็ดนะครับ ต้องบอกว่าเป็นที่เด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักนะครับกับเจ้าของแล้วก็ ควายตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับครับ
ครับแนะนำตัวนะครับ
<coughs> พี่หมูโฟมนะครับ
พี่หมูโฟม
ธินภัทรฟาร์มควายงามครับ
ธินภัทรฟาร์มควายงามนะครับ
ครับ
อยู่ไสครับตำบลที่ตั้งเฮ้า
อยู่ บ้านม่วง ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
บ้านม่วงนะครับตำบลหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเนาะ
ครับ
เอา
เบอร์โทรกะ
เบอร์โทรครับ
093
093 ครับ
531
531
1422
1422 ครับ
ครับ
ครับบ่เป็นการเสียเวลา ที่เห็นอยู่นี่ มีชื่อว่า
ทรัพย์กัลยา
น้องซับกัลยานะครับ
ทรัพย์กัลยา
เป็นตัวแม่นบ่ครับนี่
ตัวแม่ครับตัวแม่บ่เป็นตัวผู้เลยครับ
นี่ครับ ตัวเมียนะครับนี่
ตัวเมีย
น้อง
ทรัพย์กัลยา
ซับกัลยานะครับ
เป็นหยังคือซื้อทรัพย์กัลยาเนาะ
ครับ
มันออก30 กันยาพอดีนะครับ
ครับขอด30 กันยาเนาะ
ก็เลย ตั้งชื่อให้ ครับ
นี่ครับ
เปิดในพจนานุกรมนั่นแหละ ครับ
ครับกะ เล่าก่อครับบัดนี้
เล่ากอนี่ แม่เขานี่ เป็นสายเพชรอุดรครับ
แม่เป็นสายเพชรอุดร
เพชรอุดร ก็บ่ได้สูงหลายเลยครับแต่มันให้เนื้อหลาย
ก็ถือว่าเป็นแม่ธรรมดาเนาะ
แม่กลางๆ
ครับแม่กลางๆแม่ธรรมดา
แม่ 145 นะครับ แต่ว่าอ่างไงเขาเปิดครับแม่ครับ
ครับ ครับ
ครับแต่ว่า พ่อนี่ก็คือ กระทิงผู้ครับ
พ่อกระทิงผู้กระทิงผู้นี่ก็สิเป็นควายเก่า ของอุทัยเนาะ
แม่นครับควายเก่าไทยเป็นควายที่แบบว่าสายเลือดแน่นพันธุกรรมชัดเจน
เป็น สายเลือดแน่นกระดูกโครงสร้างนี่ใหญ่เลย
ครับ กระดูกโครงสร้างไงครับมันเป็น
นะครับ
ถ้าพูดได้ไปเบิ่งเรานะครับเราของกระทิงผู้มันจะเป็นเราควายไง
ครับเป็นเอาง่ายคือเป็นสายโครงสร้าง
ครับ แม่นสายโครงสร้าง
นะครับมาบวกกับ
บวกกับสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
เนื้อหนังครับ
นะครับแม่ซื้อหยังก็ครับแม่เพิ่น
แม่วันใหม่ครับ
แม่วันใหม่นะครับพ่อกระทิงผู้นะครับ
แม่นครับพอ
แม่วันใหม่นี่ก็อยู่กับเฮาเนาะ
อยู่น้ำเฮานะครับ
อยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับสำหรับแม่วันใหม่
ก็คือ ครับ
เอาเดี๋ยวขอบอกรายละเอียดของเพิ่นก่อน ตอนนี้อายุ
อายุ11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับนี่
ครับ เพราะว่าเดือนหน้าก็จิ เต็มปีหนึ่งพอดีนะครับ
ครับคือเอาง่ายๆตัวนี้นี่ประวัตินี่ชัดเจนแน่นอน 1,000,000% เลย
แม่นครับ
เพราะว่าผมนี่นะครับคนมาทายนี่นะครับ คือเป็นคน เอาไงเป็นคน แนะนำแล้วเนาะ
ครับ
มีส่วนแนะนำพาไปผสมนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเอาแม่เขาไปฝากไว้นะครับ ไปฝากไว้ที่ทุ่งอรไทยนะครับ
ครับ
คือไปฝากเลี้ยงไว้แล้วก็ผสมจนตัวท้อง
แม่นครับ
ฝากเลี้ยงไว้ประมาณอยู่ครึ่งปีเนาะ
ครับ
ตอนนั้น
เฮ็ดคอกอยู่ครับ
นะครับ ฝาก คือตอนนั้นสิมีพี่ชายเขานำไปฝากนะครับ ก็เลยได้แนะนำได้คุยกันตกลงกันว่า เอาไป ผสมกระทิงภู่
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรวจท้องผ่านไป 6 เดือนก็ค่อยย้ายมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ชัดเจนนะครับ ผมมีคลิปมีรูปให้เบิ่งชัดเจนทุกอย่างครับนี่ บ่มีการโกหกเรื่องอายุแน่นอน แม้กระทั่งมื้อคลอดนะครับ ผมก็เป็นคนมาคลอดเองนะครับ มาทำคลอดให้เลย เดี๋ยวขึ้นภาพให้เบิ่งเลยนะครับ บ่เชื่อนะครับ เพราะว่าตอนนั้นพี่หมู่โฟมบ่อยู่เนาะ
นี่แม่นครับ
บ่อยู่นะครับ ไป
ภารกิจราชการครับ
ไปราชการนะครับ อยู่ รู้สึกว่าจะเป็นไปอยู่โคราช
ครับ
นะครับ ตอนนั้นคือเพิ่นคลอดวันที่ 30 กันยานะครับ จำได้เลย 30 กันยาแล้ว
ครับ
ประมาณเวลาประมาณ 4 ทุ่มเนาะ
ครับ
ประมาณ 4 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มนี่แหละครับ ผมเป็นคนมาคลอดเองตัวนี้ คือเอาง่ายๆ ผมเป็นคนเอารับจบเบิดซะไป ถ้าบอกง่ายๆ มีส่วนรู้เห็นทั้งเบิดนะครับ ตัวนี้ไม่มีการโกหกนะครับ อายุ 11 เดือนนะครับ ตัวเมีย เอาบัดนี้ ส่วนสูงครับ ลืมส่วนสูง
ส่วนสูงตอนนี้ก็เกือบๆ 140 ครับ
เกือบ 140 นะครับ
แม่นครับ
นี่ครับ เบิ่งเอาเลยนะครับ
เกือบ 140 ครับ
เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้เบิ่งนะครับว่ามันแม่นบ่นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ คือเอาง่ายๆ นี่ เกือบ 140 ก็สิประมาณ 130 กว่าเนาะ
ครับ
นะครับ
39
แน่นอนครับ
40 นี่ครับ
ตัวนี้
ครับ
แล้วก็รายละเอียดครับ รายละเอียดต่างๆ เรื่องเขา หน้าเขา เดี๋ยวหันหน้าเขามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ หน้าเขา
หน้า
คือเขามันบ่แม่นตัวผู้นะครับ นี่มันเป็นตัวเมียนะครับ เทียบเขานี่ใหญ่กว่าขวดน้ำเนาะ
ใหญ่กว่าขวดน้ำ
ใหญ่กว่านะครับ
ใหญ่กว่าแขนผมนี่ครับ
ใหญ่กว่า ยาวกว่านี่ครับ
ครับ
แขนนะครับ เขาเปิดดีเลยนะครับ สวยครับ กระดูกใหญ่
มันได้เรื่องของโครงสร้างนะครับ
ครับ
โครงสร้างแข้งขาใหญ่
นี่ครับ เขาใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งแข้งขานะครับ
หน้าใหญ่
เล็บ
กระดูกใหญ่นะครับ
กระดูกใหญ่ครับ เดี๋ยว
แล้วก็กินเก่งนะครับ ตัวนี้ครับ
หมุนด้านท้ายนะครับ หมุน
กินเก่งนะครับ
นี่ครับ เบิ่งเอาครับ โอ้ หนาครับ ย้ำอีกเทื่อว่าตัวเมียนะครับ นี่ 11 เดือนนะครับ นี่ 11 เดือนนะครับ แม่เพิ่นก็อยู่นี่นะครับ นี่แหละครับ พัวหางยาวครับ ดีทุกอย่างเลยนะครับ คือตัวนี้นี่ มีคนมาจีบหลายเนาะ
จีบหลาย จีบตั้งแต่ 2 เดือนครับ
2 เดือน
ออกมาได้ 2 เดือนก็มีคนมา
2 เดือนนี่
เขามาให้ราคา 2 ขีดครับ
มาให้ 2 ขีดนะครับ 2 เดือน
ครับ ครับ
นี่ครับ เบิ่งเอาครับ อันนี้คือเป็นการบรีดที่ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
แม่นครับ
นะครับ
ตามจินตนาการเฮา
11 เดือนนะครับ ตัวเมียนะครับ นี่เน้นย้ำเลย ชัดเจนครับ ผู้ใดบ่เชื่อนี่ มาสอบถามเอาเลยครับ ผมเป็นคนยืนยันได้นะครับ ที่ไปที่มา วันคลอด อายุอิหยังยืนยันได้เบิดล้านเปอร์เซ็นต์ ถามหยังตอบได้เบิดอะ เอาง่ายๆ
ครับ แม่นครับ
นะครับ บ่ได้ตั๋วนะครับ ก็คือถ้าบ่ชัดเจนเฮาก็สิบ่มาเว้าเนาะ
แม่น
นะครับ ถ้าบ่ชัดเจนเฮาก็บอกว่าบ่ชัดเจน
เพราะว่ามันผสมจริงครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ ผสมจริงเลย
ผสมจริงครั้งเดียวเลย
ครับ
นะครับ คือเอาหมอมาตรวจกะ
หมอก็บอกว่ารุ่นว่าตัวแม่ 70 เปอร์เซ็นต์นะครับ
70 เปอร์เซ็นต์
ครับ
คือมื้อนั้นตรวจเสร็จปุ๊บ วันต่อมากะได้ย้ายมาที่ฟาร์มนี้เลย
แม่นครับ
นะครับ มื้อนั้นนะ เพราะว่าตรวจก็ตรวจอยู่ฟาร์มผมนะครับ คือทุ่งอรไทยนะครับ ตรวจอยู่พุ้น
นี่ นี่
เพราะว่าฝากเลี้ยงไว้นะครับ
ครับ
นี่ครับ เอาบัดนี้ ถ้ามีคนสนใจวางใด
ก็ลองเข้ามาเบิ่งก่อนครับ มาเบิ่ง
ลองมาเบิ่ง
เผื่อราคามันได้กันครับ
อันนี้ผมถามไว้ซื่อนะครับ นี่เพราะว่า
แม่น ครับ
มีคนมาถามเพิ่นหลายแล้ว
มีคนมาให้ราคาหลายอยู่ แต่ว่ามันยังบ่ตรงกัน
นะครับ
ครับ
เพราะว่า คือมันชัดเจนอีหลีครับตัวนี้ บอกเลยว่ามันชัดเจน ประวัติอีหยังอ่ะ มันชัดเจนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็คือตัวตนเพิ่นก็ดีนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเขาเบิ่งหน้าอีก นี่ครับ หน้าตาหน้าเขาบ่ธรรมดา
โคนเขาใหญ่ครับ
นี่ครับ โคนเขาใหญ่
แล้วมันออกมาแบบ
บ่แม่นตัวผู้
กลมเลยครับ
บ่แม่นตัวผู้นะครับเขากลมๆ
ครับ
มนๆ จังซี่ล่ะนะครับ
อนาคตนี่ควายใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ สำหรับควายแม่นะครับ
ครับ
เป็นควายแม่เจนใหม่ครับ เอาไง
เป็นควายเจนใหม่นะครับ
ควายตัวเมียเจนใหม่นะครับ
นี่ครับ สุดยอด แม่ธรรมดานะครับ นี่ถือว่าแม่กลางๆ เนาะ
แม่กลางๆ แม่อยู่ในเกณฑ์
แม่เป็นเกรดพัฒนาละ
ครับ
นะครับ พัฒนา แม่อยู่นี่ครับนี่ ครับ นี่แม่เพิ่นนะครับ แม่
วันใหม่
วันใหม่ แม่วันใหม่นี่เว้าอีกซะ ผมก็เป็นคนพาไปซื้อนะครับ
แม่นครับ มันเป็นควายเล่าเก่าเพิ่น
ถือว่าเป็นควายตัวแรกพร้อมเนาะ
เพชรอุดร
ที่นำเข้ามานะครับที่เริ่มเลี้ยงควายนะครับ
ครับ
นี่ครับ เอาเบอร์โทรอีกจักรอบเพื่อมีคนสนใจ
093-531-1422 ครับ พี่หมูโฟมครับ
093-531-1422
ครับ
นะครับ พี่หมูโฟม หรือว่าติดต่อทางเฟซบุ๊กเพจ หรือว่าเฟซบุ๊กก็ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ครับ นี่ครับ น้องทรัพย์กัลยา ลูกสาวกระทิงภู่นะครับ วัย 11 เดือน
เราไปเจอกันที่สนามนะครับ
นี่ครับ อนาคตไปสนามเนาะ
ไปครับ
นี่ครับ เบิ่งเอาครับ การเดิน แข้งขา สุดยอดครับ แข้งขาดี นี่ครับ
ลำตัวมันเต็มดีครับ เต็มแล้วก็
เต็มครับ
เต็มเนื้อหนังมันมาแบบ
ขนาด คือเฮาเลี้ยงแบบธรรมดาเนาะนี่
เลี้ยงธรรมดาครับ
นะครับ ยังบ่ได้ทำการ
แม่นครับ
อัด บ่ได้ทำการอิหยัง ปล่อยกินเอง
กินเก่งอยู่แล้ว กินเก่งได้แม่นะครับ เพราะแม่สายเพชรอุดร ให้หยังนี่กินเรียบหมด
กินเบิดนะครับเนี่ย
กินหมด มันเป็นควายเลี้ยงง่ายครับ
ครับ คือเอาหยังให้ก็กิน
แม่น นี่แหละ
นะครับ นี่สุดยอดครับ
ดี พอดี จริงๆเลยครับ
มื้อนี้พี่หมู่โฟมก็โทรตามนะครับ ว่าให้มาถ่ายแหน่ โปรโมทให้แหน่นะครับ นี่ ฝากเนาะ
ครับ
ฝากติดตามนะครับ สำหรับ
ฝากติดตามอีกตัวหนึ่งครับ
น้องทรัพย์กัลยา หรือถ้าผู้ใดสนใจก็ค่อยมา
มาหากันอยู่
มาหากันเอา
ฟาร์มก็ได้ครับ
นะครับ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าหยังอะ แล้วแต่ผู้ใดสิถืกชะตาเนาะ
บุญวาสนาบารมีครับ ครับ
ผู้ใดสิมีวาสนาได้ไปครอบครองก็ค่อยมาเว้ามาเจรจาเอา เพราะว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเพิ่นหวงนะครับ แล้วก็ที่บ่ได้แจ้งราคานี่คือบ่อยากให้มาดราม่ากันนะครับ เพราะว่าคือคนเพิ่นบ่อยากเปิดบ่อยากแบ่งนะครับ เพิ่นก็บ่แจ้งนะครับ
ครับ
แต่คนอยากแบ่ง พอแบ่งไปแล้ว แจ้งราคาไปแล้ว มันก็สิมีคนประเภทหนึ่งมาว่า เปิดแพงจังซั่นจังซี่นะครับ
แม่นครับ
ในเมื่อบ่สามารถเว้าไปให้มันตรงกับราคาหรือความต้องการของคนได้ มันก็สิเป็นคนอีกประเภทที่ว่าบ่พอใจนะครับ แล้วก็มา
ครับ
ตอบกลับในทางลบนะครับ ก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้น ก็คือผู้ใดมักก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ขอ
แม่นครับ
เป็นคนที่จริงจังเนาะ
ครับ
เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็ฮักก็หวงนะครับ บ่แม่นว่าสิมาเว้าถืกใจเจ้าของก็บ่แม่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ พี่น้องทุกคน ผู้ใดสนใจก็ค่อยมาเบิ่งมายามกับเพิ่นเอา
มาชมตัวจริงได้ครับ มาเล่นอยู่ฟาร์มนำกันก็ได้ครับ
แต่ที่แน่ๆ ก็คือชัดเจนนะตัวนี้ ผมกล้าเว้าเลยล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวนี้บ่ชัดเจนนะครับ ถ้าตัวนี้บ่ชัดเจนนี่ เอาไปฟรีเลยเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ชัดเจนนี่ กล้าเว้าเลยว่าเอาไปฟรีเลย
มีคลิป มีวิดีโอตั้งแต่ผสม
ครับ
ตั้งแต่ผสม
ตั้งแต่มื้อไปซื้อ เอาง่ายๆ
ครับ จนมื้อออกเลย
ตั้งแต่มื้อไปซื้อนะครับๆ
แล้วก็อัปเดตมาเรื่อย
คือบอกได้พร้อมว่ามื้อพาแม่เขาไปผสมนี่ ก็คือเอาไปฝากไว้
แม่นครับ
นะครับ ให้เจ้าของพ่อพันธุ์เพิ่นยืนยันเลยก็ได้
ครับ
นะครับ เอาไปฝากไว้นะครับ คือแม่เพิ่นสถานะตอนนี้ก็ท้องเนาะ
ท้องภูพญาครับ
ท้องภูพญาครับเดี๋ยวนะครับ
ครับ
นี่ครับ แม่เพิ่น
น่าจะออกประมาณกุมภานะครับ
ท้องภูพญาครับ ประมาณกุมภา
ประมาณกุมภา
ตรวจท้องแล้ว
ครับ
ครับ เหลือเผื่อมีผู้ใดมักอยากจองอยากหยังเนาะ
ครับ
นะครับ เห็นผลงานออกมาแบบนี้แล้วก็ค่อยมา เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
บ่ผิดหวังครับ
มาเลยนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจมาเล่นได้นะครับ บ่แม่นว่าสิมาซื้อมาขายอย่างเดียว ก็คือมาเยี่ยมมายามก็ได้ มาถามเพิ่นว่าเพิ่นดูแลแบบใดนะครับ
แม่นครับ แลกเปลี่ยน
คือได้มาแบบนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เพิ่นก็บ่ได้หลายนะครับ ในการเลี้ยง คือได้ควายออกมาแบบนี้นะครับ
ส่วนมากสิเลี้ยงเป็นระบบ ประณีตครับ
เลี้ยงแบบประณีต ยืนโล่งเนาะ
แม่น
แต่ก็มีปล่อยไปเดินแน่นะครับ
เล่มแน่ กินแน่นะครับ
ครับ นี่ครับ เอา สุดท้ายนะครับ ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้กำลังใจกันว่าผู้ใดมาเลี้ยงก็
นี่ครับ
ให้สู้ต่อไปเนาะ
แม่น ถ้าเฮาได้มีควายดีหรือว่าควายงามอยู่แล้วนี่ จั่งใดมันก็เป็นราคาอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ ถ้าเฮามีของดีอะ
แม่นครับ
นะครับ
ถ้าเฮามีของดีก็
ทุกอย่างมีขึ้นมีลงนะครับ
พัฒนาต่อไปแล้วครับ
ถ้าเฮามีของดีเฮาบ่ต้องห่วงนะครับ
แม่นครับ
นี่ครับ ฝากติดตามน้อง
ทรัพย์กัลยา
ทรัพย์กัลยาจากทินภัทรฟาร์มควายงามนะครับ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หมู่โฟมนะครับ ตัวอื่นก็มีนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็ค่อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ตัวอื่นนะครับ เอา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ